สวัสดีครับนะครับผมช่างหัสนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็คลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราจะมาบอกถึงวิธีการประกบบอร์ดได OB กับ sink กันนะครับว่าเราจะประกบ บอร์ดไดท่าไหนนะครับซึ่งบอร์ดได OB เนี่ยนะครับมันจะเหมาะกับ sink ตัว T เนี่ยแบบนี้เขาเรียก sink ตัว T นะครับ sink เนี่ยมันจะมี sink หน้าเรียบก็คือมันจะไม่มีแกนตรงนี้ยืดออกมาอันนี้เขาเรียกว่าหน้าเรียบนะครับส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าตัว T นะครับมันจะมีเป็น sink ตัวล่างที่เป็นหน้าเรียบแล้วก็จะมียื่นมาข้างบนเขาเรียกว่า sink ตัว T หรือว่า058นะครับ ก็นะครับ sink ตัวนี้นะครับมันจะเหมาะกับ ชุด OB เนี่ยที่สุดนะครับเพราะจริงๆแล้วเขาทำมาสำหรับ sink ตัว T นี่แหละนะครับวิธีการประกบบอร์ดไดนะครับก็ประกบเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ นะฮะซึ่งนะครับเราเอา sink เราเอาบอร์ดไดตรงนี้มาวางบน sink ตัว T เลยนะครับนี่ฮะมันจะอยู่ลักษณะนี้เลยแต่ข้อสำคัญเลยนะครับว่า ข้อสำคัญเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า เราจะหันท่าไหน นี่แหละ นี่ครับแค่นั้นเองนะครับก็คือมันจะมีฝั่งอะไรครับที่เขียนว่านะฮะ เห็นไหม5200กับ1943ถูกไหมนี่แหละครับบางทีเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า เราประกบท่าไหนเราจะเอาฝั่ง1943ไว้ท่าไหน5200ไว้ ฝั่งไหนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นะฮะสมมุติว่าวันนี้เราจะวางท่านี้ เห็นไหมครับเราจะวางท่านี้ หัน input ไปทางนี้ output ไปทางนี้นะครับ เราก็เอาฝั่งนี้เป็นอะไร1943อยู่ฝั่งนี้เห็นไหมครับ5200อยู่ฝั่งนี้โอเคเราก็ดูแล้วว่า ช่องมันอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับถ้า6คู่ก็ใช้ซิงค์6นิ้ว8คู่ก็8นิ้ว10คู่ก็10นิ้วนะครับก็ประมาณนี้เสร็จแล้วเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะเอา1943อยู่ฝั่งนี้520อยู่ฝั่งนู้นนะครับเราก็ทำการ ยึด TR แล้วนะครับ TR เนี่ยนะครับ เราจะ มันบังคับเลยมันต้องอยู่ท่านี้ นะครับ นะฮะ TR เนี่ย บังคับเนี่ย นะครับว่าอยู่ท่านี้นะครับ นะฮะ เนี่ยฮะมัน TR เนี่ยมันต้องอยู่ท่านี้มันบังคับเลย นะครับ นะฮะ เนี่ยนะครับ6คู่ ก็ข้างละ6ตัว นะฮะ1 2 3 4 5 6เห็นไหม มันก็จะไปตรงกับร่องเนี่ย1 2 3 4 5 6ดูไหมครับ ฝั่งนี้ล่ะ นะครับฝั่งนี้ก็อีก6ก็เป็น12ตัวคือ6คู่6คู่12ตัวนะครับก็คือเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เห็นไหมแต่มันแบ่ง1 9 4 3 6 5 2 0 0 6แบบนี้เองนะครับนะฮะวิธีการยึดนะครับ TR ก็คือยึดท่านี้เลยหันขาโดโดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาบอร์ดประกบเข้าไปเสียบตามรูฉะนั้นเนี่ย TR เนี่ยมันจะเสียบจากด้านล่างขาเนี่ยมันจะโดขึ้นมาข้างบน นะครับลูกค้าบางคนไม่รู้นะครับนะฮะถ้าแบบนี้นะครับมันจะตรงขามันพอดีเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวเล็กนี่คือเป็นอะไรเบสเห็นไหมเบส ตรงกลาง C ตัวนี้รูนี้เป็น E เห็นไหมครับมันก็จะตรงพอดีเลย เบส C E อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะครับมันก็ตรงพอดีเลยเห็นไหมครับ นะฮะ TR มันอะไร base ใช่ไหม base C E เห็นไหมครับแต่ถ้าเราหันหัวขึ้นปุ๊บฝั่งนี้จะเป็นขา B ใช่ไหมตามที่คลิปที่ผมเคยบอกที่ผ่านมา base C E เห็นไหมครับมันก็จะไปตรง รูนี้พอดีเลยเราก็เสียบรูนี้ปุ๊บ นะครับเราก็เสียบรูนี้เลยเห็นไหม base C E เห็นไหมครับ นะฮะ แต่ถ้าเสียบแบบนี้ล่ะ นะครับ ถ้าเสียบแบบนี้ล่ะ นะครับ นะฮะถ้าเสียบแบบนี้ล่ะ มันก็ได้ <laughs> base C E เหมือนกันแต่ มันเปลืองซิงค์นะฮะมันแค่นั้นเองนะครับมันเปลืองซิงค์นะฮะ มันก็ทำได้นะครับ แต่ทางที่ดีคือใช้ซิงค์ตัว T แบบนี้นะครับแล้วเราก็ นี่เลยแบบนี้เลย เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับวันนี้ผมอาจจะพูดบางทีวนไปวนมานิดนึงนะครับเนื่องจากวันนี้ไม่พร้อมหลายอย่างเลยทั้งสุขภาพทั้งอุปกรณ์นะครับ นะแต่ลูกค้าบอกว่าพี่ทำวิธีเหอะนะวิธีเหอะผมอยากทำอยากดูแย่แล้วนะครับผมก็โอเคพยายามทำให้นะครับ โอเคก็รู้แล้วว่ามันประมาณนี้นะครับ คือใช้ซิงค์ตัว T แล้วก็วาง TR ถ้าเมื่อกี้นี้โอเคเดี๋ยวผมจะยึดให้ดูเลยนะครับ ผมก็เอาซิลิโคนแต้มไปนะครับแล้วก็วางไมก้านะครับ นะประมาณนี้นะครับ นะวันนี้ของมันจะไม่ค่อยพร้อมนะครับเพราะ นะฮะผม ไม่ได้เอาของติดมาด้วยนะครับพอดีมันมีของอยู่ นิดหน่อยก็เลย จังหวะ ทำด่วนก็เลยนะครับสิงตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดแผ่นขนานไอ้แผ่นไม้ก้ากับรูสิงตรงเนี้ย มันไม่ตรงสมมติมันไม่ตรงกันหรือว่าแผ่นไม้ก้าหัวมันใหญ่กว่าเนี้ยนะครับ นะเราสามารถขวานไม้ก้าได้นะครับแต่ก็วิธีขวานก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคครับแล้วก็เอา TR วางไปนะครับฝั่งนี้อะไร1943ใช่ไหมเราก็ นะครับ แต้มซิลิโคนไปนะครับ ก็วาง TR ยึดไปนะครับ1943ครับ1ตัว มันมี TR เก่ากับ TR ใหม่ปนกันอยู่943ไม่ครบด้วยมั้งเนี่ย <laughs> เอาเท่าที่มีแล้วกันเนาะ ครับประมาณนี้ มี4คู่เองครับวันนี้นะฮะ โอเคเสร็จแล้วเราก็ คือวิธีการขันน็อตเนี่ยถ้าเป็นซิงค์ตัวเนี้ยนะครับเราสามารถ เอาน็อต คือแค่ขันให้มันพอโยกได้อะพอที่เดี๋ยวพอเราเอาซิงค์วางปุ๊บเนี่ยเราจะขยับให้มันตรงรูซิงค์แล้วเราค่อยมายึดน็อตให้แน่นที่หลังเราก็คือขันพอ อยู่ไว้เฉยก่อนนะครับ แล้วก็ขันไว้ก่อนนะครับยึดน็อตไว้ก่อน ไม่ตรงไม่ตรงรูก็ขยับมันนิดนึงนะครับนะ เอาพอ นะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ คือซิงค์ตัว T เนี่ยมันดีอย่างของตัว E คือ มันบังคับในตัวนะครับ อ๋อ พาโทษแล้ว วันนี้นะครับจะออกจะเบลอๆนิดนึง <laughs> ภูมิแพ้ตั้งแต่เช้าเลยครับ ถือโอกาสวันนี้วันหยุดด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดนะครับรับลูกค้า ทางโทรศัพท์ตลอดนะครับตอบลูกค้าทางไลน์ตลอดนะฮะ ก็ นะครับยึดไปเลย นะครับประมาณนี้ ผมทำให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะเอาประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไหมเนี่ยรู้สึกจะเลื่อยเปื่อยเหลือเกิน นะฮะ โอ้ นะครับ กลัวไม่ตรงรูก็แง้มๆหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องแน่นมากเท่าไหร่ก็พาวันโยกๆได้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะได้เอาทำการ เอาขาเนี่ยสอดเข้าไปแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวาแล้วก็ค่อยยึดให้มันแน่นอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเบรกรับโทรศัพท์ลูกค้าแป๊บนึงฮะ โอเคต่อครับนะฮะภารกิจเยอะมากนะครับช่วงนี้วันนี้นะครับก็โอเคคลิปนี้ผม แนะนำการยึดซิงค์แบบนี้ดีกว่านะครับยึดซิงค์กับ TR แบบนี้ดีกว่ามันจะได้ดูแบบเหมาะกันหน่อยนะครับผม นะเพราะยังไงมันคลิปนี้มันยาวเกินไปมันขนาด TR ไม่ทันแน่นะครับโอเคฝั่งนี้เราก็เหมือนกันนะครับเราก็ ทาไมทานะครับ ไมก้านะครับทาซิลิโคนนะครับแล้วก็ วางไมก้านะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ นะฮะ สรุป TR เหลือแค่4คู่นะครับมีแค่4คู่นะฮะ โอเค4คู่ก็4คู่ทำเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะที่เหลือก็คือ จะทำ6คู่8คู่10คู่อะไรก็ทำ ใส่กันเอานะครับโอเคเสร็จแล้วทาไมก้า ลงไมก้าแล้วขนาดตัวนี้ไมก้ายังเรียกถูกเรียกผิดเลยนะมันไม่ work จริง นะ โอเคนะครับพอเป็นพิธีนะครับเสร็จแล้วก็เอา TR เบอร์อะไร 5,200 ฝั่งนี้ 5,200 วางไปนะครับ หงายท้องขึ้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ยึดเหมือนเดิมนะครับ ยึดพอประมาณนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไปขยับตอนที่เราเอาแผ่นขนานไปวางนะครับ ผมกดเดินวิดีโอ กดแล้วนะครับไม่ใช่พูดไปตั้งนานแล้ววิดีโอยังไม่ได้กดเลยนะครับ <laughs> วันนี้ยิ่งเบอร์มึนๆอยู่นะฮะ <laughs> นะครับ นะครับอันนี้ซิงค์ตัวนี้มันจะไม่ต้องแบบ พิสดารแบบต้องหาอะไรมา ยึดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราใช้น็อตยึดไปเลยแล้วเดี๋ยวมัน เราค่อยมา จับให้มันตรงที่หลังนะครับ ถ้าเป็นซิงค์ตัว E เนี่ยมันจะไอที่ว่าใช้แผ่นขนาด แบบ ซิงค์ตัว E หน้าเรียบที่ว่าผมคลิปที่แล้วเนี่ยมันต้องมีเทคนิคนิดนึงนะครับไม่งั้นมันไม่ตรงนะครับ อันนี้มันมีตัวแผ่นขนาดเนี่ยเป็นตัวบังคับมี หัว ซิงค์ตรงเนี้ยเป็นตัว บังคับเนี่ยมันก็คือยังไงมันก็ตรงนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเบรกไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ โอเคนะฮะสมมุติเนี่ยเรายึดครบหมดแล้วนะครับฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ก็คือฝั่ง 5,200 ฝั่งนี้ ฝั่งอะไร 5,200มาอีกแล้วเห็นไหมโทรศัพท์เห็นไหมครับ <laughs> โอเคนะครับ รับโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับโอเคก็นะฮะเราก็พอมาเราใส่ TR ครบแล้วเนี่ย เราก็ มาวัด TR เหมือนเดิมจริงๆจะวัดก่อนก็ได้แต่มันก็จะช้านะครับแล้วแต่ใครแล้วแต่บางคนแล้วกันแต่ผมจะใส่ TR ไปก่อนนะครับ นะฮะก็พอใส่ TR เสร็จปุ๊บผมก็จะมาวัดแล้วว่า TR แต่ละตัวเนี่ยมันดีเสียนะครับเพราะถ้าเราไม่วัดก่อนเนี่ยไปใส่เลยเนี่ยเดี๋ยวมันพังอีกต้องมานั่งรื้อเสียเวลานะครับก็ตั้งคูณ 10K เลยนะผมจะตั้งคูณ 10K เลยนะครับวัด CE นะครับต้องไม่ขึ้นนะครับถ้าเป็นไอ้ฝั่งนี้ฝั่งอะไรเนี่ย 5,200 ฝั่งนี้จะเป็น 5,200 ขา C ต้องสายสีดำ นะครับ ขา E นะครับขา E ต้องเป็นสายสีแดง นะครับต้องไม่ขึ้นเห็นไหมถ้าขึ้นแสดงว่าช็อตนะครับเสร็จแล้วเราเอามือเราเนี่ยแตะขา C กับขา B ห้ามไปโดนขา E นะ ปุ๊บมันต้องขึ้นเห็นไหม นะครับเห็นไหมมันต้องขึ้นแตะขา C ค่ะ B คือ trig bias มันเนี่ยมันต้องขึ้นแบบนี้นะครับถ้าขึ้นแบบนี้โอเคใช้ได้นะครับแล้วก็ผ่าน นะฮะ ตัวต่อไปนะครับ เห็นไหม ถ้าแตะ C ถ้า C กับ E ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมาครึ่งหนึ่งหรือว่าประมาณไหนก็คือใช้ไม่ได้แล้วรั่วนะครับ เนี่ยปุ๊บเห็นไหม อย่างเงี้ยใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยใช้ได้ผ่านนะครับ เสร็จแล้วมาวัด1943นะฮะ1943 1943ขา C ต้องเป็นสายสีแดง นะครับ ขา B ไอขา E ต้องเป็นสายสีดำปุ๊บ เห็นไหมต้องไม่ขึ้นถ้าขึ้นช็อตเสร็จแล้วเราเอาแตะ C กับ B ปุ๊บเนี่ยต้องขึ้นอย่างเงี้ยใช้ได้นะครับผ่านนะครับ เหมือนเดิมเลย สายสีดำผมมันจะติดก็เทปสีดำไว้นะพอดีปากคีบมัน เป็นสีแดงพอดีนะครับแต่ผมแตะก็เทปไว้ให้มันรู้ว่าเป็นสายสีดำนะโอเค นะครับ ใช้ได้นะครับ ถ้าจับ C กับ E แล้วขึ้นนะครับไม่ได้นะนี่จับ C กับ E ปุ๊บต้องไม่ขึ้นเสร็จแล้วแตะ B กับ C แบบนี้ปุ๊บแตะ B กับ C นะห้ามไปมือห้ามไปโดนขา E นะครับต้องขึ้น แบบนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยเช็ค TR เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการ อะไรต่อนะฮะพอเรายึด TR ครบแล้วเนี่ยนะครับบางทีถ้าเรายึดแน่นไปเนี่ยนะครับถ้าเราใส่บอร์ดขนาดพวกนี้ใส่บอร์ดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาคลายอยู่ดีนะครับก็เลยว่าเป็นการเสียเวลานะครับก็ยึดมันแบบไม่แน่นนี่แหละเสร็จแล้วเราก็ดูว่าฝั่งนี้ 5,200 ไหน 5,200 อยู่ฝั่งไหน 5,200 อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้1943อ่ะเราก็ ฝั่งนี้อะไรปะ1943นะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับถูกแล้ว เราก็ทำการ นี่ฮะเสียบบอร์ดไปนะครับ เสียบบอร์ด เสียบไปเลยนะครับ นะฮะ เสียบไปตรงรูแล้วก็ขยับซ้ายขยับขวานะฮะไปเรื่อยๆ นะฮะ อันไหนไม่ตรงเราก็ดัดขา TR ไปหน่อยนึง นะครับเนี่ยให้ดูชัดๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันก็เข้าแล้วนะครับ นี่ อ๋อแต่อันนี้มัน เข้าแล้วเห็นไหมฝั่งนี้เข้าแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่ง นะถ้าเราไปยึด TR แน่นอ่ะมันก็ไม่ได้อีกเห็นไหมเราก็ต้องยึดแบบนี้แหละนะครับค่อยๆหมุนไปแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดไมก้าค่อยมาจัด ไอ้พวก ขา TR เนี่ยนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับค่อยๆทำไปทีละหน่อย อันไหนมันติดเราก็ต้องดูมันติดอันไหนนะครับสมมติมันติดอันนี้ เราก็ดัดขามันไปปุ๊บ TR ตัวนี้ใช่ไหมมันแน่นเกินไปไหม ก็ไม่ได้แล้วเห็นไหมต้อง นี่อาจจะ เสียงอาจจะแปลกๆนะครับบางทีอาจจะคำพูดมันแบบนี้หน่อยมึนๆหน่อยนะไม่ค่อยสบายนะวันนี้ไม่พร้อมอะไรเลยทั้งอุปกรณ์ก็ไม่พร้อมนะครับทั้งร่างกายก็ไม่พร้อมเลยวันนี้นะครับรู้สึกมันจะมึนๆยังไงไม่รู้วันนี้นะ เบลอนะฮะ บางทีอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะฮะ นะ ค่อยๆจัดไปทีละหน่อยนะครับจริงๆแล้วมันใส่ไม่ยากนะครับพอดีมันมีกล้องด้วยก็เลยติดกล้องอีกนะครับ เลยยากกันใหญ่เห็นไหมฮะพอมันเข้าล็อกมันก็ลงปุ๊บเลยนะฮะ เราก็จัดไปทีละตัวนะครับ ค่อยๆจัดไปนะฮะ ไอ้มันมี TR 9ด้วยไงขามันดันมีพุทธตะกัวอีกหรือไม่ได้เอาออกนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นฝืดนะฮะ เห็นไหมพอมันเข้าปุ๊บเราก็ เสร็จเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยแล้วแต่ถามว่าถ้าเรากดมัน เยอะไปนะครับเดี๋ยวอุปกรณ์เนี่ยมันจะไป ขาอุปกรณ์มันชนกับซิงค์อีกก็ช็อตอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูว่า ไม่ให้มัน นะครับ นะฮะไม่ให้มัน ชิดจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้ห่างจนเกินไปว่าถ้าห่างเกินไปถามว่าห่างเกินไปเป็นไรไหมไม่เป็นไรแต่เนื้อที่ของเราเนี่ยถ้าเกิดเนื้อที่เรามันแคบมันติดหม้อแปลงเงี้ยมันก็ไม่ได้อีกนะครับเราก็เอาแบบพอดีพอดีแล้วกันนะครับ นะฮะเอาแบบพอดีพอดีนะฮะเราอาจจะลูกค้าบางคนอาจจะแบบ ยังไม่เก่งอ่ะก็หาอะไรรองไว้ก่อนนะครับเนี่ยอาจจะเป็นสายไฟเนี่ยนะครับ เนี่ยสายไฟเนี่ยเราอาจจะเนี่ยลองไปนะครับ นะตั้งศูนย์เห็นไหมพอลองปุ๊บเนี่ยมันก็จะค้ำแล้วเนี่ยเราก็หาสายไฟอีกเส้นหนึ่งเนี่ย นะ ดูอะไรที่มันเท่าๆกันเนี่ยนะครับ เนี่ยยัดไปนะครับแค่นี้จบ นะครับ เนี่ยเห็นไหม มัดวิธีให้เลยนะครับ เนี่ย ยึด เนี่ยปุ๊บค้ำไว้เนี่ยปุ๊บก็ไม่ชนแล้วเห็นไหม นะหรือว่าถ้ามันมองแล้วมันยังชิดกันอยู่นะครับมันก็จริงๆแล้วก็ห่างกันเยอะแล้วนะครับในความรู้สึกผมนะครับ โอเคเนี่ยฮะเสร็จแล้วเราทำไงนะครับแค่นี้เองแล้วก็ ทำการบัดกรีโอเคเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าละกันนะมันดูยาวยืดปึ๊ดยังไงไม่รู้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมช่างหัสนะฮะก็ นะครับฝากเบอร์โทรฝาก ID Line ไว้ณบัดนี้ด้วยนะครับนะฮะโอเคครับ